กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้ว
เอ่อสวัสดีครับ เรามาที่ไหนกันเจลีน เรามาเก็บองุ่นกันนะวันนี้นะไป นี่ครับ พาน้องเจลีนมาสวนองุ่นนะครับ อยู่เขาใหญ่ เรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้น้องเจลีนจะเก็บองุ่นได้กี่ลูก เจลีนเอาไปฝากปู่ย่าตายายไหมเนี่ย
อ่าจ่ายค่าเข้าก่อนไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เย้เย้เย้
ผู้ใหญ่คนละยี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
เย่เย่เย่โอ้เยอะจังเลย โอ้
อ๋อ
ถ้าสีแดงอยู่สีเขียวอยู่ก็จะเป็นผู้ใหญ่
ได้ค่ะเออเอากรรไกรนี้ไป
อาเจลินเอาตะกร้าไหน เอาตะกร้าอันไหนดี
เอาตะกร้าไหนดี
เอาสีไหน ชอบสีไหน
ต้ม ต้ม
ชอบสีนี้เหรอ อ่ะ เอาออกมาเลย ไป
มาค่ะ
เอาลูกที่มันสีดำๆนะ
ว้าวสวยเดี๋ยวถ่ายรูปให้
อ่ะ อู้เยอะมากเลย
เข้ามา
มา ฮาบาต้มมา
เออ ไปเดินก่อนเลยครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะคะเจลีน
นอน ตา
ต้องอุ้ม หา
นอนตา
ต้อง เจลินจะเอาไปฝากใครบ้างครับ
ปูย่า
อ่ะตอบ
แจม
ไหนตอบป๊าป๊าสิ
มู
ปู่ย่าแชมป์ด้วย อุ้ยเราจะตัดยังไงเนี่ย
ตัด ตัดตรงกลางจ้ะ
ไม่ก็รู้แต่ว่ามันเขาไม่มีมือจับไง
ไม่ให้อู๊ดจับไว้ไง
ไม่ได้ตก อย่าดึงนะ อย่าดึงนะ
เจลินจับไว้ได้ไหม
ป้าจับช่วยวูดได้ไหม
ไม่ก็เอานี้มา อ่ะถือตะกร้าไป
มันจะแตก ต้องจับดีๆทำยังไงดี
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าถือไป
นางมามีตัดให้แล้วหนูเอาวางใส่ตะกร้าได้ไหม ได้ไหมคะ ว้าว อ่ะหนูโชว์
อันนั้นไอ้น้องเจลิน
จับแล้วโชว์นะ
ไหนโชว์สิ
จับดีๆ
อุ้ยลูกใหญ่จังเลยอุ้ยจะกินหมดไหมเนี่ย
ชิ้นหมด
กินหมดเหรอเออเก่งมาก อุ้ย
ลินจ๋า ว้า
น้องเจลินเก็บใส่ตะกร้าเลยนะ
ว จับเบาๆนะคะ หนูจับเบาๆ
อุ้ยน่ากินจังเลย
ตั้งตอน
ล้างก่อน
เอาล้างก่อนต้องล้างก่อนใช่ไหม
วัน
ใช่ อุ้ยองุ่น
ลิน โอ้ จับเบาๆนะ วาง วางเบาๆ
เออป้า
จ้าไหนไหนป๊าป๊าดูสิโอ้โห ได้เยอะแล้วนะเนี่ย
มีอีก
มีอีกเหรออ๋อ โอ้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เก่งนะ เอาวางวางวางเบาๆวางเบาๆเดี๋ยว
โต ป๊าป๊า
จ้า
มามีดูก่อนขอดูก่อน
โอเค
เมื่อกี้มันแตกเห็นไหมหนูล้มอ่ะ หนูต้องทำเบาๆนะ
นี่ โอเค ไม่ ไม่เป็นไร นี่
ใช่
วางเบาๆวางเบาๆ
นี่น้องเจลีนดูทางด้วยสิ นี่ตะกี้มันเป็นเนินอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม
เจลินวางเบาๆนะ อย่าวิ่งนะ ค่อยๆเดิน ทางไม่สุดเลย
มันพื้นไม่เท่ากัน เดินดูทางดีๆนะ
โอ้โหพวงนี้ พวงนี้ใหญ่มาก แต่ว่ามัน เหนียวด้วย เดินดูเดินดู
นี่นี่ใหญ่
นี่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 ไหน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 
ไหนไหนสี เอาสีดำๆเลยลูก
ไหนชี้สิชี้สิ
นี่ดำ
โอ้ยอุ้ยอันนี้ดำเลยเหรอ
นี่เหรอ อ๋อ ยังไม่ค่อยสวยนะนี่
อันนี้เหรอ โอ
อันนี้แดงอยู่เลย
้
น่าจะเปรี้ยวนะ
เราต้องหาสีดำๆกันนะครับทุกคน เขาบอกว่าสีดำจะอร่อยครับ
นี่นี่
ไอ้เจลินเจอสีดำอีกแล้ว
ไหน
นี่
ไหนมันไม่ดำเลย
นี่ไง
นี่ไหน
นี่
นี่เหรอ
เออเจลินบอก
ลูกสวยเลย
อ้าว โอ้โอ้
โอ้โอ้
ทีนี้ระวังไม้นะ
อะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ด้านนี้ใหญ่มากเลยเหรอ
ลูกใหญ่มาก
เนี่ย
โอ้
อืม
อุ้ยสวนดอกไม้ เราเดินไปดูสวนดอกไม้กันไหม
โนโน
โนโน
อ่ะเก็บก่อนแล้วก็ไปดู
เจ็บก่อน
ไหนเอาเอาตะกร้าให้ป้าดูซิได้กี่ลูกอะ
พอยัง
เยอะแล้วนะเนี่ย
มีจุด
ป้าป้าว่ากินกันครบแล้วนะ
อืม
พอแล้ว โอ้โหเยอะแล้วนะนี่ พอแล้ว
เอาไปฝากทุกคนได้แล้วเนี่ย
เอาวางวางวางอนุวางเอง อุ้ย
ดูมันเยอะมากแล้วนะน้องเจลีน
จับเบาๆจับเหมือนมัน
เดี๋ยวเราจะกินไม่หมดนะ
มาพอแล้ว อุ้ยไม่โยน ไม่โยน ไม่ทำแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่ให้วางเลย นู้นหนู
เจลีนอย่าโยนนะ เดี๋ยวมันแตก
มาไปดูดอกไม้
เอา
มามีถือให้ไหม
น้อง
พวงนี้สวย เอาอีกพวง
หนึ่ง ดูไป
อะ พอแล้ว สามร้อยแล้วมั้งนี่สี่ร้อยแล้ว
ปะ
เอามันออกไม่ได้เลย ต้องเดินอ้อมปะเดิน
ไม่เป็นไรหรอก ปะ
ไปเดินอ้อมไปทางนู้น
เจลีน เจลีนไหน
หันหน้าไปหาปะ
เอามาดูซิ ได้เยอะไหม โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เรากลับกันแล้วนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจลีนบ๊ายบายหน่อยครับ
ปา
บาย